จ้า ไปทางภาคใต้ไปดูหนังลุงหน่อยนะคะ ติดใจปักใต้หลังจากได้มาเที่ยวสุขใจสนักเที่ยวเห็นภูเขาเขียวชื่นตาชอบวิวทิวทัศน์ริมทางร้อนทัศนา หัวใจเริงร่าเมื่อได้มาถิ่นสตอ ชอบใจคนตายหลังจากได้รอจัก ยิ่งคุยยิ่งน่ารักน้ำใจไม่พักเยินยอ คนตายใจดีได้รับไมตรีจนเต็มท้อ จริงใจยังไม่ลอกอชอบเพื่อนสตอและที่ไม่ทิ้งกัน มาเจอคนตายใจเต้นเลือดลูกน้ำเค็มดามควานคำพูดจริงใจไม่หวาน แต่ทำให้ฉันอาวรณ์มาลงโนรา นังลงหัวใจลูกทุ่งแท้ๆอยากย้ายมาอยู่แค่แค่ หัวใจอ่อแอร้องอ่อนฉันมาหลงรักปักใต้ ไม่อยากฆ่าใจ จากจร ติดใจปักใต้ยักอียายมาโย ติดใจพวกเล็กหมูข้าวยำบูดูนมจีนเมืองคอนยังได้อยู่เลยแม้รถวิ่งเลยถึงชุมพรคิดไปใจอาวรณ์ไม่นานต้องย้อนกลับมาแน่เอ่ยยังได้อยู่เลยแม้รถวิ่งเลยถึงชุมพรคิดไปใจอาวรณ์ไม่นานต้องย้อนกลับมาแน่ เลย ขอบคุณค่ะ โอ้ จบกันไปแล้วสนุกสนานโอ้ยปรบมืออย่างดังเลย <laughs> เออแผ่นซีดียังมีอยู่ใช่ไหมคะอยากแจกจังเลยอ่ะ อยากแจกเหลือกี่แผ่นคะสามร้อยแปดสิบแปดแผ่น